สวัสดีครับ นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่เรา มา สูบน้ำนะครับ ใส่มันนานะฮะตอนนี้มันก็ประมาณ 3 เดือนแล้วนะครับ ก็ นี่ฮะ ก็ไม่โตเท่าไหร่นะฮะเพราะมันแล้งนะครับไม่มีฝนตกเลยครับ ผมก็แรกๆก็หยดน้ำไปสามรอบนะฮะรอบนี้ก็กะว่าดูดใส่เลยครับดูดใส่ร่องเลยฮะไม่ต้องหยดครับเพราะว่าต้นมันเริ่มโตนะฮะ เพราะว่าผมใช้วิธีการขยับนะครับขยับร่องไปเรื่อยๆนะฮะ นะครับ ขยับร่องไปเรื่อยๆนะฮะก็นี่ฮะก็มาชมกันครับยามเย็นนะฮะ นะครับน้ำก็เริ่มเต็มนะครับ คือก็ใช้เวลาหน่อยฮะก็ดูดมาเป็นหลายคืนแล้วครับ ยังไม่เสร็จเลยฮะก็เหลืออีก3อันนา3แปลงฮะ ก็แปลงหนึ่งใช้เวลาประมาณ2คืน1วันครับ อันนี้ก็ ดูดมา1คืนกับ1วันแล้วครับก็ได้ประมาณ ครึ่งนึงแล้วครับก็เหลืออีกเกือบครึ่งฮะ ก็คาดว่าจะเสร็จนะฮะคืนนี้นะฮะ ก็ชิวๆไปครับ อยากมาชมนะครับแห่งนาฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับ เดือนหน้านะฮะว่าจะ ได้กำไรหรือขาดทุนนะครับแปลงนี้นะฮะ ก็ มาติดตามนะฮะว่า จะได้กำไรหรือขาดทุนนะครับอย่างน้อยเราก็ได้ทำเต็มที่นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็ จะไม่ทำครับเหนื่อย <laughs> ก็มันคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับทำไปแล้วมันไม่ค่อยคุ้มนะครับเดี๋ยวเราดูผลประกอบการอีกทีฮะ อาจจะคุ้มก็ได้นะครับเพราะว่าหัวก็ดีอยู่นะฮะ นี่ครับ นี่ผมก็ไม่มีอะไรมากครับก็นั่ง รอน้ำเต็มนะครับใช้ ปั๊มหน้า3ครับดูดครับแล้วก็ส่งมาค่อนข้างไกลครับน้ำก็เลยช้านิดนึงครับ เราดูดลาดร่องฮะมันก็เลยเปลืองน้ำครับเปลืองน้ำ นะฮะ ตอนนี้น้ำสระที่นาก็หมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ไปซื้อ สระ ของ ลุงแถวๆนี้นะฮะ เขาขายให้ 3,000 บาทครับปลาก็เยอะได้เราจะได้ปลาด้วยนะครับเดี๋ยว เวลา สูบน้ำแห้งแล้วเดี๋ยวเราจะมาจับปลากันนะฮะวันนี้ก็ยามเย็นครับอากาศ ยามเย็นฮะดวงอาทิตย์กำลังจะรับขอบฟ้านะครับ นะฮะ มันก็มีความสุขไปอีกแบบครับแต่ว่า ก็เหนื่อยครับเหนื่อยแบบนี้เหนื่อยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่โตแบบนี้เหนื่อยครับ เมื่อเช้านี้ก็ทำการ พ่นยาฆ่าไรแดงแล้วก็ยา ปุ๋ยครับเป็นปุ๋ยสูตรนะฮะ16 16 16นะสูตรเสมอฮะบวก25 30นะครับ แล้วก็เพิ่มไอยูเรียปุ๋ยยูเรีย1 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ มัสแตงครับเป็นสารฮิวมิกนะฮะผงดำครับ นะฮะเพิ่มประสิทธิภาพนะครับให้เร่งเขียวเร่งโตครับก็ แล้วก็ใส่สารจับใบครับแล้วก็พ่นไปเรียบร้อยครับเมื่อเช้านี้นะครับ ตอนเย็นก็ให้น้ำครับตรงไหนที่ได้น้ำแล้วก็ ตรงนู้นฮะนู้นแปลงนู้นครับที่ต้นไม้นะครับได้น้ำแล้วก็เริ่มเขียวขจีครับเริ่ม งามนะครับตอนนี้ก็รดน้ำเร่งให้ออกหัวนะฮะ นะครับ แปลงนี้ผมใส่ไอ้ปุ๋ยยูเรียนะครับเป็น1กระสอบกับปุ๋ยสูตร15ครับผสมกันครับละลายทางน้ำนะฮะตอนหยดน้ำคราวที่แล้วนะครับไป นะฮะ ประมาณ1เดือนที่แล้วนะครับใส่ไป นี่ก็ไม่ค่อยโตนะฮะวันนี้ก็เลยมา สูบน้ำใส่ทิ้งทวนครับเหมือนจะทิ้งทวนครับเพราะว่าเดี๋ยว นี่ก็วันที่15แล้วนะครับกลางเดือนแล้วนะครับเดี๋ยวก็ สิ้นเดือนหน้าก็จะต้องขุดเริ่มขุดเลยครับต้นเดือนนะฮะประมาณไม่เกินวันที่10ต้องขุดนะครับ ก็จะได้ประมาณ5เดือนนะฮะสำหรับมันนะครับ ก็ได้ข้อสรุปมานะฮะถ้าเกิดใครที่จะทำก็มันนาก็ต้องมีระบบน้ำที่เพียงพอนะฮะใช้ระบบน้ำหยดที่เพียงพอนะครับถึงจะคุ้มนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีระบบน้ำที่เพียงพอเนี่ยเราก็ต้องรอฝนฮะ ซึ่งหน้านี้เป็นหน้าแล้งครับฝนที่จะตกนี่ค่อนข้างยากนะฮะค่อนข้างยากเลยครับ ตกก็ตกน้อยนะฮะตกก็ตกน้อยไม่พอครับแล้งมานานนะครับหลายเดือนมาตกแบบ นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็แห้งลงซึมไวนะฮะแล้วก็ แล้งครับมันไม่สมบูรณ์ครับไม่เหมือนหน้าฝนถ้าเป็นหน้าฝนนะครับมัน4เดือนนี้ที่ผมทดลองนะฮะโอ้โหหัวบึกเลยครับ เท่าแขนนะฮะ5 เดือน6 เดือนนี่ก็โอ้โห อย่างนี้นะฮะเท่าแขนผมเนี่ย5-6 เดือนนะ คราวนี้เรามาทำหน้าแล้งเนี่ยแบบว่ามันไม่มีน้ำครับน้ำไม่พอนะฮะ มันก็ลำบากครับตอนนี้ผมก็ไล่ซื้อสระนะฮะแล้วก็ดูดเข้าเลยครับผมไม่สนใจนะครับเหมือนเราซื้อสระนะฮะสูบน้ำจับปลานะครับแต่ รอบนี้เรามาซื้อสระแบบว่า สูบน้ำจับปลาด้วยแล้วก็เอาน้ำเนี่ยครับมาใส่มันนะครับเราไม่ต้องเป็นลากสายหยดละเพราะว่าผมไม่ได้ลงทุนหยดทั้งแปลงนะครับอันนี้ครับ เพราะมันเป็นมันนานะฮะ ส่วนที่บ้านผมนะครับตอนนี้แม่ก็ดูแลอยู่นะฮะก็ เดินน้ำครับ เกือบทุกแปลงฮะ มีแปลงเดียวไม่เดินคือ แปลง7 ไร่ครับที่ขุดก่อนลำนั้นไม่ได้เดินครับ ก็ฝนตกใส่ไป1ครั้งนะฮะ1ครั้งครับ2 ครั้งนะฮะก็ ต้นมันก็เริ่มเขียวแล้วครับก็คาดว่าจะขุดพร้อมกันนะครับเพราะว่า ทำไปแล้วครับก็ต้องเอานะฮะ ก็ต้องสู้กันไปครับไม่มีอะไรเราก็ต้องสู้นะฮะไม่สู้ก็แพ้นะครับไม่แพ้ก็นะฮะ ผมก็ไม่รู้จะสาธยายอะไรครับวันนี้นะฮะก็ เอาโดรนมาฉีดยาก็โดรนก็ รีโมทก็มีปัญหานิดหน่อยนะฮะก็เลย ฉีดยาได้ไม่ค่อยสวยนะครับวันนี้ก็ปัญหาเรื่อง ชาร์จนะครับฐานชาร์จนะฮะไม่ค่อยดีนะฮะ นะครับก็ ผมออกของไอ้คูโบต้าฮะแต่ บริการหลังขายไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับการเคลมกันอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราจะเลือกออกครับเลือกออกของ DJI ดีกว่าครับหรือ Farmadrone นะที่ผมเป็นตัวแทนอยู่ฮะ การเคลมกันอะไรเขาก็ดูแลลูกค้าดีครับไม่ใช่ไม่มีบ่ายเบี่ยงนะฮะนี่ก็ เคลมจะอะไรก็ค่อนข้างยากนะฮะเพราะว่า กระบวนการระบบมันช้าครับคือ ใช่ไหมฮะเราต้องไปหาประกันของคูโบต้าครับกว่าจะผ่านกระบวนการคูโบต้าก็ใช้เวลา10 กว่าวันนะครับ กว่าคูโบต้าจะส่งไป DJI เคลมนะครับมันก็ใช้เวลาครับ ถ้าเกิดออกของ Farmadrone นะฮะเราก็ เป็นศูนย์ดิวตรงเลยครับก็คือมาถึงเราก็ส่งดิวเข้าตรงซ่อมได้เลยนะฮะ ไม่ต้องรอกระบวนการนะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียฮะ นะฮะ วันนี้ก็ สู้ๆครับก็มาสองคนกับจ่านะฮะ จ่าจอร์จนะครับมาเป็น วันนี้มาเป็น ผู้ช่วย ทำกันไปครับเราสองคนนะฮะ ก็สู้ๆกันไปครับใคร มีข้อคิดเห็นอะไรก็ แชร์กันนะครับสำหรับขอบคุณนะครับคนที่ ติดตามผมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับช่วยคอมเมนต์นะโอ้โหผมรู้สึก สดชื่นมากนะครับนะที่ท่าน คอมเมนต์นะฮะหรือว่าติดตามนะครับก็ ตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องไอ้ผมติดตามเรื่องราคามันนะฮะก็มีการ ลงหนักนะครับช่วงหลังๆนี้ลงหนักเลยฮะจาก4บาทกว่าลงมาถึง4บาทหรือ3บาท95ครับที่30% แป้งนะฮะ แต่ก็ตอนนี้ก็คือ ราคาบางโรงงานเริ่มกลับตัวนะครับ เริ่มกลับตัวแล้วนะครับเพราะว่าถึงจะลงหนักก็จริงแต่ราคาแป้งมันก็ยังอยู่ในเรทที่สูงครับ18-19 บาทกว่านะฮะ มันก็ไม่น่าตกใจสำหรับผมนะครับยังมองว่าสาเหตุที่มันลงเพราะว่ามันสำปะหลังออก สู่โรงงานเยอะนะครับเยอะนะครับจนโรงงานเอาไม่ทันนะครับก็เลยต้องปรับราคาลงนะฮะเพื่อให้ ชาวไร่นะครับหรือว่าชาวสวนมันนะครับ ชะลอการขุดนะฮะ เดี๋ยวอีกสักถ้าใครจะขุดช่วงนี้ก็รออีกสัก 7-10 วันนะครับ เดี๋ยวคิดว่าราคาก็ต้องกลับขึ้นมานะฮะแต่จะมากจะน้อยยังไงก็ต้องติดตามนะครับนะฮะ มันยังมีอีกบางคนบอกว่า เขานำเข้ามันจากต่างประเทศเข้ามาจริงไหมครับ ก็ผมมองว่ายัง มันออกสู่โรงงานเยอะนะครับ มันทำให้ ราคาดิ่งลงนะฮะดิ่งลงเลยนะครับ ช่วงนี้บางโรงก็เริ่มกลับตัวแล้วครับ ก็ไม่น่าตกใจฮะผมสำหรับผมผมไม่ตกใจนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่มีมันขายฮะมีทีก็ปีหน้านะครับ <laughs> แต่ว่าแนวโน้มนะครับ ดูจากปัจจัยนะครับ ราคาแป้งมันก็ยังสูงอยู่นะฮะ นะครับ แล้วก็ มันก็ออกสู่โรงงานเยอะครับทำให้ ราคามันลงนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาครับ ธรรมชาติครับ มันออกเข้าสู่โรงงานเยอะ ราคาลงครับ มันไม่มีโรงงานขึ้นนะครับ เพราะขึ้นราคาเพื่ออะไร เพื่อจะเอาหัวมันนะครับนะฮะแล้วถ้าจะซื้อหัวมันนะครับ นะฮะมันไม่เหมือนอ้อยครับ มันไม่มีสมาคมนะฮะ ไม่มีสมาคมอ้อยนะครับ จะได้แบบว่า5 บาทก็คือ5 บาทยาวๆเลยอย่างเงี้ยครับอ้อยพันปีนี้เท่าไหร่1,420นะครับก็1,420ยาวๆเลยเห็นไหม มันไม่เหมือนกันนะครับ นะฮะนี่ฮะเราต้องผ่านโรงงานนี่ครับกดมั่งอะไรบ้างนะฮะ ใช่ไหมฮะ ก็ให้พี่น้องครับเกษตรกรสู้ๆกันไปครับ วันนี้ก็เป็นกำลังใจกันครับ วันนี้จ่ามาแล้วครับนี่ครับ มาวันนี้ยังแข็งขันเลยครับ มาช่วยกันนะฮะ คัดน้ำเข้านาครับผมนะฮะวันนี้ก็จ่าก็ สุขภาพแข็งแรงดีนะครับ ผมยังดื่มสุราได้ฮะตอนเย็นฮะยังคึกคักได้เหมือนเดิมนะครับ เราก็ สนุกฮะ อยู่ในนาสนุกครับ จะถามปีหน้าทำอีกไหมบอกอ๋อมาไม่ <laughs> เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็มันใช้ทุนสูงนะฮะมันก็ ต้องมาเสี่ยงอีกครับว่าจะได้ไม่ได้ครับ นะฮะ ถ้าปีหน้านะครับ มีทุนนะฮะผมก็จะไปทำอย่างอื่นนะครับนะฮะ ปีนี้ก็คือ รายได้จากการรับจ้างทำบินโดรนมานะฮะจากที่นาข้าวที่นาที่นี่นะฮะผมมาลงทุนปลูกมันนี่ฮะหมดเลยครับ แล้วก็ใช้ทุนสูงนะครับ คราวนี้ แล้วก็ถามว่ามันน่าทำมันน่าทำว่าปีหน้าก็น่าทำนะครับ ถ้าขยันนะฮะต้องขยันครับต้องมีความขยันอุตสาหะเลยนะฮะ นี่เห็นไหมฮะจ่ายนะครับขยันนะฮะ ต้องมีความมานะนะฮะทำอะไรต้องมานะเลยครับ นะฮะ แต่ถ้าเกิดปีหน้าผมบินโดรนได้ดีๆนะฮะผมก็จะลงทุนอีกเหมือนเดิมครับ แต่ผมคงไม่มาปลูกมันสำปะหลังนานะฮะในนานะครับ เพราะว่าผมจะ ไปเอาตังค์ไปลงทุนอย่างอื่นนะครับ ผมจะไปลงทุนกับ คนที่เขาประสบความสำเร็จบ้างนะฮะเผื่อจะมีปันผลบ้างนะครับ จะไม่มาลงทุนในนาครับเห็นไหมครับ มันก็มีเหตุผลอีกเหตุผลนึงครับว่า เราเลือกลงทุนในกิจการที่ประสบความสำเร็จดีกว่าไหมดีกว่าเราไปทำกิจการของตัวเองครับ อย่างเช่นมานาฮะเห็นไหมฮะลุ่มๆดอนๆจะได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย แต่ถ้าเกิดเราเอาลงทุน กับกิจการที่ประสบความสำเร็จเห็นไหมฮะเงินเราก็ต้นก็ยังอยู่นะฮะ มีโอกาสลุ้นปันผลอีกใช่ไหมครับ ก็เป็นอีกแนวทางฮะที่เรา มองฮะผมจริงๆผมมองนานแล้วแต่ผมอยากลองครับผมไม่ได้ผมทำอะไรผมต้องลองฮะไปให้สุดหยุดที่คำว่า หลอกผมไม่ได้ครับอ๋อผมรู้แล้วอุปสรรคปัญหาคืออะไรถ้าเกิดมีโอกาสทำอีกนะครับก็ต้องมีระบบน้ำที่ สมบูรณ์นะฮะถึงเลยนะครับ นะฮะ ถ้าระบบน้ำถึง อะไรก็ดีครับสำหรับ พืชนะครับ เดี๋ยวเสร็จแปลงอีกสักอีกสามแปลงอีก3อันนะครับ3อันนาก็ประมาณ10กว่าไร่ฮะแต่ผมก็ต้องกลับไปดูที่บ้านนะฮะว่า ตอนนี้แม่กำลังหยดน้ำอยู่นะครับก็คือว่า หยดน้ำไปถึงไหนนะครับเราต้อง ควบคุมนะครับการให้น้ำที่สม่ำเสมอครับให้ต้นมันสำปะหลังของเรานะครับเจริญเติบโตที่สมบูรณ์นะครับในช่วง 1-3 เดือนแรกครับ หลังจากนั้นเราก็มาบำรุงหัวนะฮะเราก็เน้นหัวครับ3เดือนแล้วก็เราเล่นหัวอย่างเดียวเลยครับ นะฮะ เล่นหัวอย่างเดียว3เดือนแรกเล่นต้นอย่างเดียวครับอย่าไปเชื่อใครครับ ให้ต้นใหญ่เอาไว้ครับหัวใหญ่ไม่ต้องกลัวครับ พอหลังจาก3เดือนก็คือเล่นหัวอย่างเดียวครับนะฮะอาจจะมีปุ๋ยสูตรเสมอบ้างนะฮะ เพื่อไม่ให้ใบร่วงต้นเหี่ยวนะออกอาการนะครับ คราวที่แล้วผมก็ฉีดแต่ ไอ้ปุ๋ยหัวออกอาการเลยครับใบเหลือง <laughs> นะฮะมันก็เป็นอะไรที่แบบว่า นะฮะ คลิปนี้ก็อยากจะให้กำลังใจนะครับคนที่กำลังท้อแท้นะฮะแล้วก็สิ้นหวังนะครับแล้วก็หมุนเงินไม่ทันนะครับ สู้ๆต่อไปนะครับสู้ไปด้วยกันครับผมก็สู้ครับเพราะผมก็ เจอปัญหาวิกฤตนะฮะหมุนเงินไม่ทันเช่นกันนะครับแต่ตอนนี้ ผ่านการตัดอ้อยอะไรไปแล้ว ก็ดีขึ้นครับตามลำดับครับครับสำหรับปลายปีนี้คิดว่านะฮะจะดีขึ้นนะครับถ้าไม่ได้ตามเป้า ก็คิดว่า น่าจะดีขึ้นนะฮะหรือว่า มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ยังมีแรงอยู่ครับก็สู้กันไปครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ขอบคุณนะครับสำหรับใครที่ดูและติดตามนะครับ ขอบคุณหลายๆนะฮะที่คนที่ กดติดตามเพิ่มนะครับผมก็อยาก ได้ยอดติดตามถึงเป้านะฮะแต่ตอนนี้ก็คือผมไม่มีคอนเทนต์ที่ดีๆนะครับ ผมก็มีคอนเทนต์ชีวิตประจำวันผมทำมันสำปะหลังนะฮะ ถ้าผมทำกิจการอย่างอื่นผมก็จะอัดทุกสิ่งอย่างครับลงใน YouTube ของผมนะฮะ เพราะอะไรเพราะผมคิดว่างานทุกงานนะครับได้ดีหมดนะครับแต่เราต้องอดทนและทำ รอวันที่ ประสบความสำเร็จครับมันต้องมีวันนั้นครับนะฮะ ก่อนหน้านี้ผมก็ทำไอ้ก่อสร้างนะฮะ เปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้างก็ ลุ่มๆดอนๆครับพอถึงจุดหนึ่งก็ อยู่ตัวครับแต่ผมก็เลิกนะฮะเลิกนะครับผมก็มาทำกิจการอยู่ที่บ้านครับ ก็ดีกว่านะฮะเพราะว่าพื้นฐานเรามีที่บ้านนะครับเราก็มาต่อยอดนะฮะ ใช่ไหมครับ เรามาต่อยอดนะฮะทำอะไรก็ได้ครับที่มีพื้นฐานธุรกิจที่บ้านนะครับไม่เจ๊งครับไม่เจ๊งนะฮะ ผมกลับมาก็ทำปุ๋ยมูลวัวอัดเม็ดบ้างละนะฮะรับจ้างฉีดยาบ้างละแล้วก็ขายโดรนบ้างละก็ ถึงทำได้ไม่ดีพอครับแต่ก็เป็นพื้นฐานนะครับอย่างเช่นปุ๋ยมูลวัวถ้าเกิดขายไม่ได้ก็ ใส่ไร่แล้วนะครับแต่ปีที่ผ่านมาครับทำก็ขายดีครับขายหมดฮะ ขายหมดนะครับ ก็ดีครับเป็นสิ่งที่ดีฮะ ก็คลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามอีกครั้งนะฮะกดไลค์กดแชร์ครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ลงด้านล่างครับ หรือใครจะติดต่อปรึกษานะครับ จะออกโดรนนะฮะ ก็ติดต่อได้เลยครับ 0986855935 นะฮะ ติดต่อได้นะครับ ไม่ต้องใช้เงินก้อนโตนะครับ ออกครับฮะผ่อนได้ครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาคุยกันครับ เรื่องผ่อนจะผ่อนยาวผ่อนสั้นนะฮะถูกๆนะครับ เพราะว่าผมคนหนึงก็ผ่อนนะครับ ก็ทำได้ครับ คือเราบินแค่ไม่เท่าไหร่แล้วก็สามารถที่จะมีเงินส่งโดรนได้แล้วนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ใครก็ ทุกวันนี้มันก็ต้องใช้เทคโนโลยีครับช่วยทางการทำเกษตรนะครับ ไม่งั้นก็ ไม่ไหวครับเหนื่อยนะครับ ไม่ไหวแล้วก็พวกตอนนี้เป็นพวกสารเคมีด้วยครับ อันตรายครับเข้าสู่จมูกเราใช่ไหมครับขนาดผมแค่บังคับนี่ครับบางทีรู้สึกว่าอันตรายไปเลยนะฮะใช่ไหมฮะละอองเข้าฮะละอองอะไรอย่างเงี้ย ครับเพราะว่าโดนมันพ่นค่อนข้างที่จะละอองละเอียดนะฮะเป็นพวกฮอร์โมนเมื่อเช้านี้ฮะ ก็ละอองละเอียดนะฮะมันจะฟุ้งแบบไปไกลเลยฟุ้งฝุ่นตลบไปเลยนะฮะ แต่เมื่อเช้านี้ผมก็พ่นน้ำน้อยๆหน่อยครับเพราะว่าแบตรีโมทผมมีน้อยนะฮะผมก็เลยต้องเร่งพ่นนะฮะถ้าเกิดว่าผมพ่นน้ำเยอะก็ต้องใช้หลายรอบนะฮะในการพ่นนะครับ ผมก็เลย save น้ำครับ วันนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับนะฮะ ใครมีอะไรสอบถามได้ครับ มีอะไรก็คุยกันนะฮะใต้คอมเมนต์นะครับ ยังไงก็ วันนี้ก็ ยังไงดีนะฮะผมจะลาก็อยากจะลานะฮะ <laughs> ก็ ลาไปก่อนนะครับผม นะฮะ ครับผมเดี๋ยวจ่าเรียกย้ายน้ำนะครับก็ย้ายน้ำก่อนนะครับผมสวัสดีครับ